เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ อยู่นี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่พื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงนี้ นะครับพื้นที่เหลือรอบบ้านเลยครับ ตามรูปนะครับ ปลูกต้นไม้จัดสวนทำ ผลไม้มาปลูกลงก็ได้สบาย สนามหญ้าจัดสวนหย่อมได้สบายครับ พื้นที่เหลือเยอะก็ได้เปรียบครับที่เหลือเยอะทำประโยชน์ได้เยอะ ตัวบ้านก็ยังสภาพดีนะครับ ที่สำคัญนะครับ เจ้าของขายต่ำกว่าราคาตลาดด้วย ต่ำกว่าราคาตลาดในละแวกนี้ครับ บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆตามนี้ขายเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านทำเลดีนะครับ บ้านยังสวยด้วย เข้ามาจากถนนหลักไม่ไกลครับนิดเดียว พื้นที่หนึ่งงานกับอีกเก้าสิบห้าตารางวา หนึ่งงานกับเก้าสิบห้าตารางวาครับแปลงนี้ ทำเลดีใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนครับ ใกล้ ซี เจ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนะครับ หาของกินไม่ไกลครับ จากตัวบ้านไปตลาดไปศาลเจ้าไก่ต่อแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันได้ อยู่ในหมู่บ้านในแหล่งชุมชนครับ แต่ไม่แออัดไม่วุ่นวาย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง กับราคาแค่หนึ่งล้านหกแสนบาทครับ ขายต่ำกว่าราคาตลาดละแวกนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ แปลงนี้อยู่ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตามในรูปนี้เลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้าไปได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ